ครัวคุณย่าอาหารเหนือสวัสดีเจ้า วันนี้คุณย่าจะแกงแค แกงแคเห็ดถอบแหมแล้วเจ้า หน้านี้หน้าเห็ดถอบเนาะ ล้างแล้วเจ้า ขาวทุกเม็ด ขาวทุกเม็ดเลยเจ้า ส่วนนี้เป็นผักแกงแค มีสารพัดผักเจ้า ผักเผ็ด ผักละ เห็ดลม เห็ดลมเท่าที่เป็นซอยหั่นฝอย อันนี้เป็นทำขายเจ้าในกาด สิบบาทได้ครบทุกอย่างเลยเจ้าคุณผู้ชม คุณย่าจะแกงใส่ไก่ ใส่ไก่เมืองเจ้า ไม่ใช่ไก่เมือง ไก่ดำ ไก่ดูกดำ มันดำตึงตัวเลยนะเจ้า มันดำตึงตัวเลย แม้แต่เครื่องในมันยังมี ยังมีส่วนสีดำๆเลย อันนี้เป็นกลืนไก่ค่ะ คนจีนชอบเอาไปตุ๋นนะเจ้าไก่ดำ เดี๋ยวเขาจะมาแกงแคกันเจ้า ก่อนจะแกงนี่เป็นเครื่องปรุงเจ้า เครื่องแกง ที่เขาจะมาตำน้ำพริกแกงแค กระเทียม พริกแห้ง แล้วแต่ชอบนะเจ้า คนที่ชอบกินเผ็ดก็ใส่นักๆ พริกแห้ง ข่าแก่ อันนี้เป็นรากผักชี ใครบะมีก็บ่ต้องใส่เจ้า จะไคร้หั่นฝอย จะไคร้หั่น ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้หั่น หอมแดง ส่วนนี้เป็น น้ำปลาร้ากับกะปิเจ้า กะปิกับน้ำห้า อันนี้เป็นบะแควน <coughs> บะแควนกับกระเทียมสดเจ้า กระเทียมสดสักสองสามกีบ อันนี้ใส่ทีหลัง ตำแล้วใส่ทีหลัง ส่วนนี้เป็นผักที่เราใส่ปิดท้ายเจ้า ตอนที่แกงสุกแล้ว มีใบมะกรูด ผักชีฝรั่ง ต้นหอมผักชี เรามาปั่นพริกกันเลยเจ้า ช่วงนี้หน้าฝนเจ้า พริกบ่ค่อยได้ตากแดด พริกมันบ่กรอบ คุณย่าปั่น ใช้เครื่องปั่นก็สะดวกดี ใส่ข่า ตะไคร้ พริกแห้ง ส่วนนี้ก็หั่นใส่เจ้า คุณย่าจะใส่ขมิ้นนิดนึง เพื่อความหอมเจ้า สีสันก็สวยด้วย ใส่ลงไปเลย อันนี้เอากรรไกรตัดตัดใส่เครื่องปั่นเลยเจ้า ถ้าใส่รากผักชีเพิ่มก็จะหอมขึ้นเจ้า ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังเจ้า บ่ใส่ก็ได้ หรือว่ามะแขวนเนี่ยบางคนบ่กินนะเจ้า บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ คุณย่าจะเอาไปปั่นก่อนเจ้า พอปั่นพริกปั่นข่าเรียบร้อยแล้ว ใส่กระเทียมที่หลังนะเจ้า ใส่กระเทียมลงปั่นทีหลัง อีกหนึ่งรอบค่ะ หอมแดงค่ะ หั่นเลย ถ้าบ่หั่นนี่ปั่น ปั่นบ่ค่อยละเอียดเจ้า เขาจะปั่นเหียก่อนแล้วมาตำซ้ำแหมข้างหนึ่ง จะได้พริกแกงตีละเอียดกว่า ไม่เสียแรงเยอะค่ะ เซฟแรงเซฟร่างนะคะ คุณย่าปั่นมาเรียบร้อยแล้วเจ้า ใส่ในครกตำซ้ำเจ้า ตำให้มันเนียนๆแหมสักน้อยหนึ่ง จะได้บ่เสียเวลาตำเมินเจ้าคุณผู้ชม ใส่ในครกแบบนี้เลยค่ะ แค่ตำซ้ำ เดี๋ยวเราจะผสมกะปิและน้ำห้าลงไปในนี่เจ้า เห็นไหมคะว่าสะดวก ละเอียด ที่นี่ก็ใส่น้ำห้ากะปิลงไปเลยเจ้า บางทีที่เปิ้นบ่กินน้ำห้าเปิ้นบ่กินห้าเปิ้นก็บ่ต้องใส่นะคะ ใส่แต่กะปิอย่างเดียวแค่นี้ก็เรียบร้อยเจ้าพริกแกงแค พักไว้ก่อน คุณย่าตั้งกระทะแล้วเจ้า เปิดไฟเลย คุณย่าใส่น้ำมันสำหรับผัดนิดนึง เขาจะคั่วพริกแกงก่อนนะเจ้า คั่วพริกแกงให้หอมๆพอพริกแกงหอมได้ตีแล้วใส่ไก่ลงไปคั่วเลยจ้ะ ขูดเอาพริกแกงขึ้นจะติดกระทะ เป็นกระขม คั่วแค่นี้ก็พอแล้วเจ้าใส่น้ำเลย คุณย่าจะแกงในกระทะนี่เลยจ้ะ จะใส่น้ำนักน้อยเพราะไก่ไก่ดำนี่จะเนื้อแน่นและค่อนข้างเหนียว เขาจะแกงละไว้แบบนี้เจ้าประมาณสิบห้านาที เพราะไก่มันเหนียวเจ้าต้องแกงนานหน่อย ระหว่างที่รอแกงเจ้าคุณย่าตำมะแขวนไว้ละ เดี๋ยวเขาจะหั่นผัก ผักหอมๆหมู่นี้เจ้า ใบมะกรูด ผักชีฝรั่ง ต้นหอมผักชีไว้ หั่นไว้รอเลยเจ้า <coughs> โอ้โห ฉุน ฉุนพริกแกง คุณย่าจะใจกรรไกร ใช้กรรไกรสะดวกเจ้า ใบมะกรูดนี่เราฉีกเอาเจ้า ใบมะกรูดนี่ฉีกเอาเส้นกลางมันออก ฉีกแบบนี้เจ้า ที่นี่ก็เป็นต้นหอมผักชีเจ้า ม้วนๆให้มันเป็นอันเล็กๆ คุณย่าชอบใจกรรไกรเจ้า สะดวกดีค่ะ เรียบร้อยเจ้า พักไว้ก่อน น้ำแห้งไปนักแล้วเจ้า เหลือประมาณนี้ ถ้ามันแห้งไปเราเติมใหม่ได้นะเจ้า เติมเพิ่มได้ ทีนี้คุณย่าจะใส่เห็ดถอบเลย ใส่เห็ดถอบเลยค่ะ แกงต่อ แหมสักห้านาที อาจจะไปถึงห้านาทีก็ได้เจ้า ลองเห็ดซุก ก่อนจะซุกนี่คุณว่า คุณย่าว่าต้องเติมน้ำแน่ๆเลย เติมน้ำหน่อยค่ะ อ่า ประมาณนี้ ทิ้งไว้ก่อนเจ้า ช่วงนี้นี่ใครจะใส่ผงชูรสใส่เลยเจ้า ใครเติมผงชูรสกินผงชูรสใส่เลย รอให้เห็ดสุกก่อนเจ้า คุณย่าแกง เห็ดถอบสุกแล้ว ใส่เห็ดถอบลงไปเนี่ย สุกแล้วเจ้า ทีนี้เราจะใส่ผักแกงแคเลย ถ้ามันนักไปก็ไม่ต้องใส่หมดนะเจ้า แต่ถ้าใครที่ชอบกินผักนักๆก็ใส่ได้เลย อันนี้คุณว่าคุณย่าว่ามันนักไป ลองแค่นี้พอกันจ้ะ ลองแค่นี้ก่อน อืม อันนี้นักแล้วเจ้า โอ้โห น่ากิน ลองพักซุปแป๊บหนึ่งเจ้า แป๊บเดียว ใส่ผักแค่หนึ่งนาทีผักก็สุกแล้วเจ้า คุณย่าจะใส่มะแขวนติดตามไว้ ใส่ลงไปเลย ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งและใบมะกรูด ใส่ไปเลยเจ้า ปิดไฟได้เลย สุกเรียบร้อยแล้วเจ้า ที่นี่ก็จิ้มรสชาติให้ถูกปากเลย คุณย่าใส่พริกเม็ดสีแดงลงไปสองเม็ด โอ้ หอม หอมมาก คุณผู้ชมคุณย่าตักเรียบร้อยแล้วเจ้า น่ากินมากเลย หอมหอมเจ้า เดี๋ยวเราจะจิ้มกันก่อน คุณผู้ชมเจ้า น่ากินขนาดเลย หอมหอม โอ้โห ได้กินแล้วหิวข้าวเลย เห็ดถอบอ่อนๆ ต้องตักทีละหลายๆลูก อืม กรอบกรุบๆเลยจ้ะ อร่อยมาก ซดน้ำก่อน อืม อร่อยมาก ล้ำๆเจ้า อืม อร่อย อันนี้เป็นเนื้อไก่เจ้า ไก่ดูกดำ แต่เห็ดถอบอร่อยกว่า <laughs> ไก่นี่ใส่ให้มัน หน้ามันหวานมาได้เจ้า ลองไปทำตามกันดูนะเจ้า ไม่ได้ลืมนะเจ้าฝากติดตามครัวคุณย่าอาหารเหนือตัวเจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณเจ้า